Oh my God. Oh my God. ว้าว ว้าว น้องเควินไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเควินจะตามไป โอ้ยไม่ใช่น้องเควินไปแล้ว เดี๋ยวรัตตี้จะตามไป มันก็จะมีเบรกนะคะทุกคนจ๋า ดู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 โอ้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 ไปช้าไปเร็ว โอ้ยร้อนค่ะร้อนค่ะรัตตี้จะผ่านเลย มันมีเบรกหน้าเบรกหลังนะคะ ถ้าเราโยกไปข้างหน้ามันก็จะเร็ว โอ้เบรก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 โอ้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 ปีที่แล้วก็เล่นค่ะ แต่ก็ยังเสียวเหมือนเดิมค่ะทุกคนจ๋า โอ้เข้าอุโมงค์ค่ะ ถ้าโยกไปข้างหน้าก็จะเร็ว ถอยหลังก็จะช้าหน่อย โอ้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 ยดอกไม้สวยๆค่ะตาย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 โอ้เบรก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 โอ้โหโอ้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 เออพ่อใหญ่ไม่กล้าเล่นด้วยนะคะแกเจ็บหลังนะคะ สามารถอันมีอันยาวอันสั้นนะคะบางคนเขาก็นั่งได้สองคนแต่รัตตี้โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ยวิวสวยค่ะ โอเค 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 สงสัยน้องเควินไปอยู่ข้างล่างแล้ว น้องเควินไปก่อนโอ้โหวิวสวยๆ มีความสามารถมากนะคะรัตตี้ สามารถถ่ายคลิปได้ด้วยค่ะ โอ้ พอแล้วค่ะ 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 เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน เขาเรียกว่าอะไรนะลูกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้เชือกดึงนะคะ ทุกคนจ๋า ไปแล้วค่ะ ใช้เชือกดึงค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะลูกอันเนี้ยไวกิ้ง ใช้เชือกดึงแบบนี้นะคะ โอ้ ดึงแรงมันก็จะขึ้นแรงนะคะ ว้าว ว้าว โอ้ my god โอ้มันเริ่มจะสูงแล้วนะลูก ว้ายไวกิ้ง โอ้ ลูกก็ดึงแรงแรงค่ะ โอ้ย ว้าว แกแม่ก็จะดึงแรงอะไรนักหนาลูก อีแม่ก็หัวใจจะวาย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
มีแบบทำหน้า
วินมามีไม่ไหวแล้วลูก มันไม่ไหวแล้วลูก โอ้ยเมื่อไหร่จะหมดเวลานี่ก็เอา เมื่อไหร่มันจะหมดเวลา โอ้ย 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 หัวใจจะวาย โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้ย มีทำหน้าแบบสลบ
โอ้ย อีลูกก็แกล้งอีแม่นะคะ โอ้ย หัวใจจะวาย
จบแล้ว
โอ้ย โอ้ย ดีแล้ว หมดเวลา โอเค พอแล้ว หัวใจจะวายค่ะทุกคนจ้า โอ้ย ผมเป็นเด็กน้อยแล้วทีนี้ โอ้ ตาย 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 หัวใจสิวาย ไปแล้วจ้า หัวใจวาย